เกบนี้เลือกสีไพ่ด้สีน้งต้องเห็ดตามสีนั่นิ่มจากาวามือก okay. ่อนยากนันึลือสีเจ้าวาหายนายดีวาีเลื้งโอเคใครนิ่งอ่ะสอบไปโดนแปะโดนแปะนครับสูมันโคมตไปเลือกสีมา

拜。